รีวิวสว่าน DCA ครับ ตัวนี้เป็นสว่าน DCA ราคา 2,350 บาท ราคาโปร 1,990 บาทนะครับ Hardware House ตัวนี้ก็จะมีที่เกาะเหน็บกางเกงเหน็บหูกางเกงมาให้ แล้วก็มีแบตนะครับ แบตเตอรี่จะแถม 1 ก้อนนะครับ อีก 1 ก้อนซื้อเพิ่ม <laughs> ถ้าซื้อเพิ่มก็ราคาแบตก็ 900 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้แถมมาก้อนหนึ่ง อันนี้ไปเช็คแบตนะครับ ตัวนี้ 20 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ DCA ตัวสว่านก็ body สวยครับ ถือว่าใช้ได้เลยน้องๆ Makita เลย มอเตอร์ brushless ครับ เจาะกระแทกได้นะครับ ปรับ torque ได้ ประมาณนี้ครับ หัวจับไม่แน่ใจว่ากี่มิล น่าจะประมาณ 10 มิล 12 มิลนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมแท่นชาร์จนะครับ แถมแท่นชาร์จให้ด้วยนะครับ แท่นชาร์จนี่เลยสเปค Input 110 โวลต์ถึง 240 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ 60 เฮิรตซ์ได้นะครับ Output 20 โวลต์ 2 แอมป์นี่แท่นชาร์จมาพร้อมกล่องนะครับ แล้วก็มีใบรับประกัน อันนี้แบตที่ซื้อเพิ่มนะครับ ราคาที่จ่ายซื้อแบตเพิ่มก็รวมแล้วจะอยู่ 2,900 กว่าบาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยเลยนะครับ ถือว่าแจ่มใช้ได้ ให้ดูความแรง ถือว่าแรงเลยนะครับ body สวยนะครับ body ไม่กองแกงนะครับ ดีกว่าค่ายสีส้มที่ผมใช้อยู่อีกนะครับ อันนี้ก็น้องๆ Makita น้องๆบอสเลยนะครับ ราคาแค่นี้กับเทียบกับสเปคก็ถือว่าโอเคแจ่มเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ท่านใดที่อยากได้มองหาสว่านใช้งานอยู่นะครับ เนี่ยสเปค 20 โวลต์นะครับ ความเร็วรอบก็อยู่ประมาณ 34,500 รอบต่อนาทีนะครับ นี่ไง 13 มิลนะครับ หัวจับ 13 มิล 20 โวลต์ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มี 2 เกียร์นะครับ เกียร์ 2 อยู่ 2,300 รอบต่อนาที เจาะกระแทกได้ ปรับ torque ได้นะครับ โอเค จัดไป ท่านใดอยากได้ก็มีพิกัดสั่งซื้อที่ Hardware House นะครับ หรือว่าใน Lazada ก็ได้ Lazada ก็น่าจะมีขายนะครับ โอเค จัดไปครับ